วันนี้วันที่1รกรกฎาคมพุทธศักราช2518เป็นวันที่62ที่ข้าพเจ้านางสาวสาวราัชวิสุทธิศักดิ์ขอถวายเสียงสวสดาลดัยพระสูตรพระปริติธรรมต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอัจฉริยะบูชาแชาด่ปุรบานจารทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและรุดด้ามีสมาธิจดจ่อในอภปปรรยพเป็นชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทสวดที่หนึ่งกาบพระรัตนตรัยอัหังสมางสมุทโธเข้ามาพุทธังพระวันตังพิวาเทวี วาสขาโตพระตาธโมธรรมังน้มัสายนี้สุปฏิปันโนพระพุทโตสาวกสังโขสังฆังน้ำมานี้โบทโสดที่สองบูชาพระภรีพิณา,ารอาหังสามาส,าโโสุพุโทสุจริตปณญพุโตพุทธหิระมานณทานิปรลมีมิหิจติสติยามาชิวังหังพุทธังรรมังสังฆังรัตนา สังฆังสารนางคตโตกูเชนิรัตนตยังธรังจารามิโสตินาบทศที่สามสุนเทวดาสมันตาจักรวาลิสุอัตราคสันตุเทวดาสัตวมุนีราชัสสนัตุสักพโมกขทาสักเทกาเมจารุเปคดิสิขารัตเตจันตาริเขวิมาเนติเบระเถชกาเมจารุนาคางเนเทหะวตุนหิเกเตภูมาจันตุเทวาชาลัตระพิสเมีขัดคนทพนาคาปิทันตาสันเคยังมุรีวันรัชจันทรสัตวมีสุนันตุธรรมะสันะการอย่ามัทันตาธรรมสันะการอย่ามัทันตาธรรมสันะการอย่ามัทันตา โสที่4ปุพภาคามการนโมตัสสะพะตัวะโตสัมาสพุทธัสสะนโมตัสสะพะตัวะโตสัมาสพุทธัสสะนโมตัสสะพะตัวะโตสัมาสพุทธัสสะโที่ตราตะชนะคมนป่าถาพุทธังสนางขะฉามิธรรมังสนังขะฉามิสังฆังสนางามิทุติยามปีพุทธังสนางขชามิทุติยมปีธรรมังสนางกชฉามิทุติยมปีสังฆังสนางขชามิตัดยามปีพุทธังสนางกะฉามิตัดยามปีธรรมังสนางขะามิตัดยมปีสังฆังสนางขะฉามิโอโซดที่6สัจจกิริยคาถานาท เนสติเมโหตุสัพพธานาติเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเนสติเมโหตุสัพพธา ตัวที่7จ็7ตรัตนปานามคาถาพุทธังน่มีรัตนปุตตสรีรจิตตังกังมั่นมีรัตนปุตวิสุทธิสารังสังฆังนมีรัตนปุตตสติรจิติเอตังนมีติรัตนางรัตนตยวังสัมมาสโมสวิตวัตุวิเศษปุตตังอัญโยนยันวิตตะคุณโยคะวะสัปปะวัตตังอสุมิตยามีปิตเตวะยถาอิติเเตเอกังวินาตัทิเตเรสัมมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิตจเตเรจัปตุตตังคัมพีระยานวิสยังอติทะจ กัดฐานจุปะประรับปะนิยายังเกันจิตสุโุวิธิตังคุณนายากัตตายะนาเบหิเยะชนะตายะวิสุสสุวิุตัมปีสมุปปัสตังมณสิสุธาภาษาตถานัางอุญธญิกานะมะสมุ สัมมาปุญญาภูมังทุกขาภิวจนะมุขสะสารนังขตานางปูชาระเหสุปะละมังอพิพุชเนยังพิปานาสัจิจิทิยาลุปานิสยัถังสัมมากิเลสัมะและโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอาาัตตะกุศเลอุป,ปเเสวนียังปานิจจะปิสรารนังขตมะนิยามีวะตัสมัยดังลิปปิรัตานาสรนารนังขาตามหะลัดตินที่วางคะเนคะณะเนสุนามาสมานาปูเชมะจ่าปิส,สัสตังสุป,ปสัสสนะจิตาตาตถาอุปาริ จะวิยาสภารตาจะกุณเยนะตตะสุกเตนะสุขีพระเวมุเตชินะตตะสะจัดสตาปิสุวติโหตุโยเจทะธรรมะวินะยมหิปะมานะภูโตโรกุตราพิสมโยนิยโตสุโพชังตโสปนิสัยะจายยะจายะอยัมปิโหตุวัตุตเยปาริจิตโตสุปัสสตการโร อุสุทธิ์ที่แปดนมังการศีลที่คาถาโยจากผู้มามหปาปราประกัทโธสามังวะพุโตสุปโตวิโตมัาสสักปาสามินโมตยันโตปาเปสีเคมังชนะตังวินเนยังพุทธังรังตังศิลสานะมามิโลกาสานาสัญจะวินายากันจะทันเจยสเตชย,ยสิทธิโหตุโตสะพันตรายาจะวินาสมินตุธรรมโมทะโชโยวิยะตัสาสะสัตถุทัศเสสิโลกาสาวิสทุทธิมะคังยิญญาณิโกธรรมะเทนัสะทารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธรรมังรัลงตังศีลสารมามีโมหะปทาลาอุปสรรตทาหังตันเจยสเตะ พระยาสิทธิโหตุสพันตรายาสาวินาสเมนตุสัทธธรรมเะสะนาสุขตานิโยโคโลกสะป,ปาปูปะเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสว่างขาตะธรรมัวงวิธิตังปรโรติสังฆังวรัตังสินัสสารละมามิพุทธานุพุทธังสัมม Dollars. สีละพิถิงคตันเตยสาเตชยราสุติโหตุสะพันตะาจจวินาสเมินตุบทสวดที่เก้านโมกาณอทักกะคาถานโมราตสัมมาสัมพุทสังเฮซีโนนโมอุตมธรรมะสะสวากาตเสนะเตลิทะนโมมหาสังฆาสะปิวิสุทธะสีละทิ ujemy. ถิโนนโมโอมาตยารัตสาและเป็นอธิยาสสะรุกังนโมโอมากาติกะสังตัสสะวัตถุตายสะปินโมกราปภาเวนะวิคัสตุปัตวานโมกราุภาเวนะสุตติโหตุสัพพนะนานโมกราสะเตชยนะวิถีมหิโหมิเตชวา บทสวดทีสิบมหาสมัยสวดเอวามเมสิตังเอกังสนวญญาณพระวาสเกศสุิสาตาปิ พิหารติกปิลวถุสมิมหาวเนมหาตาพิูสังเนะสัตติปัจจมติพิคูสเติสเพเหวะ่าอรหันเตหิสัสหิโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนาสันปิตตาสันนิปติตาหิตพระกวนตังทัศนายาพิคูสงคัญจะอัตโคจะตุนังสุทาวาสกายิานังเทวานังเอตาทั้หวศรีโขพะวาสเสุพิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคูสังเทนะสัตติปัจจมติพิุสเตหิสเพเหวว่าอรหันเตหิสัสหิสโลกธาตุหิเทว พระเจ้าคัพตาปาศยามติอนุโกตาเทวตาสิยามาินาพระวารุดุลิโสสามัชิตังวาภาังภาษาเรยาภาษาทิตังวาพังสามัญเชยะเอวะเมวะสุทังวาเสสุเทวิโสตนาหิตาโคตัวบุตรละบุรัตตัวปารตุระหงละหังสุอะริโกตาเทวตาพุทธังอภิวาเทศวาเอกัมตังหังสู เอกามรรทัมปิตาโผเอกาเทวตาพระคุตัวสัเกอีมังส่างกพาสีมาสมัชสมัชยโยปวนนสิเทวตายาสมักตาอาภัสตมหายีหังธรรมนัสสัญญาอภิตายะวะราที่สังคันติอาโกอภิราเทวตาพระคตัสันเกอีมังส่างกพาสีแต่ละพิโกโวสมานังสุจิตตังอัตโนอุชุกมาทางสุสาราติวะนิทานิ้ข้าเหตตวะอินทริยาตัคันติปันธิตาติอัตโกรอภิราเทวตาพระคตัสันเกอีมังส่างกพาสีเหตตวะ พวิคทปิรังหมเตริสาวิสุทาวิมลาจักรุมสุทันตาสุสุนาคติยตวะราเทวตาผู้สวติเยบางสังปาิเยเกติผู้ังเนงคตาเเตมีสันติอภัยภูมิหายาปสังเตหังเทวกายางปุริเรสันติติอุโกเกวาพภูมนเตศิยะกุนะพิ่เวจุลกตาสุเทวตาสุนิปปิตาเติตตะกตังทัศนายะพิสังันจเยปิเตพิเวเฮสุณิตามัทนาตุตุสังมา สติอันดับอาณาพระตมาตานังสาระโตอาณาหโตสัมมาสัมพุทธานติสติพระอัตนาเอตัปปะวาติยวะเทวตาสนิกิติจารพิสันติเสยย่างตาปิมห่างเอตัดฤิอาชิกิสมิพิคเวเทวกายานังนามามิกิตาหิศมิพิคเวเทวกายานังนามามิเทสิสมิพิคเวเทวกายานังยานังนามามิตังสุราสาศรติกรรมนาสิกรโรสาคาศิสามิติเอวัมปฏิโกภพิถุก็ขัตตวัจฉรสสูงพระกวาเอตัตเทโวจะ สิโลกามนุปัสสามียะตังภูมาแตท้าสิตาเยสิตาพิริขัพลังเพตตาสมาหิตาปุตุสีหาวาสาลีนาโลมาหังสาพิสัมพิโนองตาแตมันนาสาสตาวิปัสสนามนาวิลาพิงโยกันจัดสตีลาตวะปณิคปิโกภัตวตะโตมันจะเจี๊ย <puntos> ส <illa> <oses> <Wuhan patients> ัทธาสาวเกสัสสนะเตเตวกายาพิกันตาเตวิชานาตาพิโคโวเตจะอาตาปุกภูมิสุตจมาพุทธศาสาสนาเต เตสามปิโนุยานังอมุสานาทัศนังอภิเกตมาตถุงสาสังอารตรสตังอิเกสาสนามุสานามัสูงอภิเกนตมาทัตถุงทิสาสภาวตาหุงตันจสัพพังิญญากิตมานะสบุมาตโตมนสัาสเกสสตรนเตเทวกายาพิกันตาเตวิชาณัภพโยเยควัมกิติยสามิคิราหิวิปุพโสสตัศาสาวยาภูมาตริีนวัตถไวทิมาโตสุติมาโตนัตตสสิโนโมทามนาิมุนิูนางสรนติงกนังชาสหัสานินโนต้าา าาินาติสาสายาขานาตวโนที่มันโตสิติมันโตนั้นโตสัสิโนโมทมนาพิคมุงพิภูนางสมิติงวนางอิเซเตสสาสาาขานานาตวนิโนที่มันโตสิติมันโตนันโตยสัสินโนโมทัมนาพิคมุงพิภูนางสมิติงวนางเวสามิตาปัญจสตาาขานานาตวันิโนที่มันโตสิติมันโตนันโตสัตสิโนโมทัมนาพิคมุงพิภนางสนมิติงวนางคุมพิโรดาจาไคโกเวคุณ่สันิเวนางพินเดนางสัตตสังสางญามานางเป็นอุทธ ถงทนามามหาปรหลรายที่มันโตชุติมัน,ตนะมนตโตว mm hmm. ่า,าน้ต้สัสิโนองทถนามาพี่ขงมงพี่ขุนังใช้ไมติว่านาง ทักป no ีนาจักรที่สังราชาวิบูลโหตปรสาสติุมานารังอิปติมหาราชแาะสิโุตตะปิดตสาพระภูมิชนามหาพิลาที่มันโตชุติมันโตนังโตสัสิโนโมทันาพิกมูลพิบูลังสริมตินางปัจจิมาจัที่สังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานางอภิปติมหาราชาสิโซปุตตปิตสาพระภูมิชนารมหาพิลาที่มันโตชุติมันโตนังโตสัสิโนโมทัพนาพิคมูลิบูลังเสติมติมว่านางอุตระนาจักรที่สังราชาสิบูุตประสาสิตนานากมลังตินง อุลิมาทิสังทตวัทธินักนนีโกจน่กุอติสังจากตโรเตมหาราชาสันตาสาุลิสาท่าณานนามังสุว่านกบฏิวัเบเตสังมยาวิโนทาสาอางูกจาิกาสถธายามุเตนทุเวเตนทุลุคูจาวิูโตสาจากธนกามเสโตจะกินุกันทุนกันทุจะปะนโอบะมัญโยจากเทวสุตโตจะมาตลิกิตัเสตงจากนโนโทราชาชนุสพ อาคูปัญจสิโพเจวะติมะดูสุเดวัชศรสายเตจันเยชราชโนคันธภาสาราชุกิโมทมนาพิคมุพิขุนังสมนตินุนางอาตาคูนากภาษานาคาเวสาราสหัสตจกากรรมรัสตราอาคูปยาคายสหายาติภิยามุนาตัดรัฐาจจะอาคูนาคายสัจสิโนยแลวนุมหานาโคโสภะคัสสัตินุนางเจนาคัลเชสสาปันติทิพาทิสาปกิวิสิทักคูเวหายาสาเตวะนัมาชาตตาจิตราสุนัยติเดสารนามังอภิยันตทานาคราชาณามาสิสุปันนัตโตเขมมากาสุพิโทสัรนาหิวาจาริปาวหะจันตานาคารส หเทลาสันิษฐาสุนาสิตาวสาวกเสติที่เมสัสโนการักัญชามหาชุมาสุราธนเวคาสาเวปติจิตจิิจิจาประารโทมจีสหสัจจากปิัตารังสเยโรจนามกาสนนยจวาพระลิงเสนางรากะหมุปากมมูสมโยทานี้พระันเตยพิจูนางสันนิติว่านาง อาโพจเทวะปะเตมิจเตวะโยโยเถาภะมุวัตุนาวัตุนาเทวาสมงเจยะศักดสะเมตตาคนมงกิกาอาคุเตวาสัจิโนทัสถะทัศเเทกายาสเนานัตวันิโที่มันโตสิตมัโตัวตสัจจิโนมนาทะมุพิูงสมิตินังเป็นตจเตวาริจะสมะจะิเบมาจะทสุปนิสาเทวาจะัมะคูปรปิตาสิวสุปนิสาเทวาสุามะูรปิตานะกะตตานิปราปิตาอาคุมทัพลาาวัสุนัวาสมเโทก วาชัะละางคีสิครัที่ว่าอาริตกาจะโรชาจาอุมาปุาณีพาสินโนวัฒนาสัตมนาจาิจารเนชกาสเยเศกิลาอาูอาูวสัเสิโนทัเสตทคายาสัพนานะตัวนินท่มโตชิติตโตนันโตอตสโนโมทันาที่มที่ผุนางสัติตินางสมานานะาสมานานุสามุสุตมานิตาปุสิกาอาูอาูมโนุสิกาาตากูฮารุโยเทวาเลเยจาโโหิตวาสิโนบาลังคามหาปารคา คุเทวะโนทัศเสตเตักกายาสเปนนนัแต่นิโนที่มันโตชืติมันโตนั้นตัวสโนวอธนาพิการมุผุนนงเติงนางสุการุมหาอาุนาคุวิเวคณะสาสหอุทาตะกายหาพรมวขาคุเทวะิจักขนาสตางมาตาราปชามิสกาจยศจิโนสันยังอาภาชุนโโยทิสาพิวสติทัศเสตเตชักกายาสเปนนั่นแะตวานิโนที่มันโตชืิมันโตนัมนตัวรีโนมงยามนาพิการมสตู้ขุนนาง ทุกทีมตะวันนั้ตัวสัด็จมองมองทางนายี่ประมุขผู้นงสันติสขเมนาง เศรษเตเตวัณิกายาสภพนานะเตวันิโนเอมเนลนามันวะเยนาอาคันชูงเยสันเยสัททิสาสหะปะพุทธาชติมะกขีลังโภพตินะมนาสวังตะเขมงคลตะลังนาคังจันทวาสิตาติตังสุภามาภรณมณ์โตจากุตายที่มณโฑสารสันนัตคุมารโรติโสจัตโสตะราสนิติงะนังสใสสหัสธรรมมรรคานังหาพรมากพิจิตติอุปปัโนสุติมันโตวิสนาการโยสัทสิโสตเซจจายุสราอุปเจคาวะสวัตติโนเตสัญญาเมตสโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเจจ่าเตยจ่ตสภีพุกันเตยสินเตย สามัญที่ยังเอถะคันถะกันถะรักถะมันทัพมัทโถวสมันตาปริวารเดถะมาบุญจิตาโคจินังอิติถธรรมหาเสโนกันหาเสนังเปสิฏิปนินาตระมาหาจักสารังกตวานละเพระวังยะถาทุสโตเมโขฐานะยันโตสวิสุโกรตตาโสปัจจุตังวัตถิสังกุตวตสยามวเสตันจสพังวิญญาจักวิตาวานะจักปุมาตโตมันจะสิปฏยิสัาสัมเกสัตเจเนตเตมังละเสนาพิกันตาเตวิชาาธาติโก เจจะอาตัปพระพุทธงค์สุตวาพุทธศาสนานางวิตรากัยปะกมงในสังลมงค์ฉันยงสเปศิจัดสังฆามน้ำพิยาติได้สัจสินโวมังตะดิสาปูเตหิสารพกาเตชเนสิกาติปุสฏิเสตมังคลาสิตตังอเสวนาจะพาลนังปันธิตานันจาศิวนาปูชาจะปุชนิยนังเอตามังคุตมังปฏิปุปเทสวาโสจะ ปุเพกตตปุญญตาอัตตาขัมมาปะนิธิจะเอตัมภุตตมังปะขุสจัญจาสิปัญจะวินโยโยสัจสุกิโตสุภาสิตาจะยาวาจายตัมภุตตมังมาตาปิตุเปถานางปุตตะทารสะสังฆะโหอนาคุลาจะกัมมันตายเอตัมภุตตมังกานันจะธัมมะจะเรียนจะยาตะนะกานันจะสังฆะโหอนาวชานิกรรมานิเอตัมภุตตมังอรตินิติปะปามชากนาจะสัญญโมอปมาโทจะธตมิสุเอตัมภุตตมังคาลวะโวจะนิวโตจะสันจักุตัตมง ขันตีจัสวัจจสตาสัมมนานันจทัศนังการินะธรรมะสากัะชาเอตัมตมังตะโปจัพธรรมะจริยานจัอริยสัจจานะทัศนังวิปานะสัจจิกิริยาจัเอตัมตมังปุตสะโลกะธรรมเมหิจิตังยสัตนาการปฏิอโศกังวิสังเขมังเอตัมตมังเอตานิทิสานิกตวานะสัพพัทธะมาราชิตาสัพพัทธะสติงขัจจิเตตันเตสังมังขลามุตตมันติบทโซที่สองรัตนปริทยังพิจิวิตังอิทัวาบังวาสเกสุวายังรัก ปานังปณิตังนะโนสมลังอติกระาคาเทนะอิทัมปิพิเทระตังปีตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหตุขายังวิลังขังตังปณิตังยะยะพัสสาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสมาทิกริจอิทัมปิธรรมีระตังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหตุเตยัมพุทธาเสโถปะริวันณีสิจิงสมาธิมานันตะเรียกัน กัญญามาหูสมาธินาเตนะสมุนะวสิชติอิทัมปิธรรมินระดังนีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุเยปุกลาอากาศต่างปัสสาจัตตาริเอตานิทุคานิผลติเตทักพิเนยาสุขัสตสาสาวกาเอเตสุทินานิมหคลานิอิทัมปิสังเครนังนีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุเยสุปายุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโภตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิภัยหาลัทามุธานิพุติงคุนชมานาอิธรรมปิสังเกตและนางปนีตังเอเรนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานางนวังนัติสังขวังวินาตตจิตตายาติเกภาวัสมิงเตขีนาพิชาวิรุธีสันทาทีปันติธีลายถาจักปะติโปอิธรรมปิสังเกตและนางปนีตังเอเรนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทสวดที่สามคัมภีบทสารสวรรค์อตตาภิเวชิตังเสรโยยาจยยายังอิตราปรชาอัตตะตันตสะโพสสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทโวจักรนโปนัมารสาพรมุนาชิตังอภิอปะชิตังกะยิราตถาดุปัสสะชันตุโนบทสวดที่สี่เกเุตสูตรพาสิตามิตังเตนะพระววตพระกวาตาชานตาปัสาตาราตตาสมาสมุเทนะเอทะตุมเหมาอนุสะเวนะมาปรมะคปรายะมาอิติกิรายมาปิตะกัมม กะสัมปะทาเลนะมาตาก,กะเหตุมาณยะทาะเหนามาอาการะปริตวิตักเกนามาทิฏฐิวิชานักขัด ขันติยามาภพพระรูปะตายยมาสามะโนโนคารุยัตธาตุเมเหอัตนาวะเชเนะไหเมทะมาปุสลายเมทะมาสาวะชัยเมทะมาวินโยกไรอิตายเมะมาสมมาตาสมาธินาอหิตายะสุขายะสมวัตตนติอัตตุตุเมเหปัชชะเถวยาธาตุเมเหอัตนาวะเชเนะไหเมทะมาปุสลายเมทะมานวะชาอิเมทะมาวินโยปัสสทธาอิเมทะมาสมมาตาสมาธินาอิตายะสุขายะสมวัตตนติอัตตุตุเมเหอุปะสัมปัชะวิหะเลยาถาติ บทสวดที่สิบห้าอุปนิยะสูตรอุปนิยติชีวิตสรรมะประมายุจารุปะณีตัสะสะนันสติตาณาเอตังเพยังพระเนตปิคามาโนคุญยะคุญญานี้กัยิราถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตสรรมะประมายังฉัพุปะณีตัสะสะนันสติตาณาเตะ เอตังพะย,ะยังมรารณีเปย์ขมนโนโรกามิสังปัจเจเหสันติเปโคเรือทา,ายนละสังยม,มวาจจยะอุจชาเตตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายางโหติยังชีวมนโนปะกะโรติคุณยังธโมหมเวรคติธรรม,มจาริมธโมสุจินโนสุขะมาวะหาติ เอสาใิสังโสธรรมเนสุจินเนนะทุกขติงคัตสติธรรมจารีสเปสังคารานิจติยะธรรมยะธรปัญญายาปัสติอตานิพินตติทุเขสัมโควิสุทธิยาสเปสังคาราทุกขาติยะธรรมปัญญายาปัสติอตานิพินตติทุเขสัมโควิสุทธิยาสเปสังสเปธมานัตติยะธรรมปัญญายาปัสติอตานิพินตติทุเขสัมโควิสุทธิยาบทที่หกอปันนากะชาโดอปันนากะฐานะเมเกตุติจังอบุติกตักกิกา เอตาเอตตธัญญายาเมทับบิตังคันเภยะอปันญาตาังพระหุงเวสารนางยันติปัจพาต,าตานิวัณนานิจะอารามาลุขะเจตยานิมนุษาพยาติชิตาเลตังโหสนางเขมังเลตังสมุตมังเลตังฉนัตมังคามาสัพพะทุขาปุจจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังฆโหสารนังคตโตจตาริอริยะสัจจานิสัมมปัญญายะปัปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขะสะ จะอจิกมังอริยันจะอัตถังพิกังทุกขูปะสะมะคามินางเอตังโผสนังเขมังเอตังสนะมุตมังเอตังสนะมังคามาสัพพะทุกขาปัจติบทสวะที่สิบเจ็ดภัตเถกรัตคาถาตีตังนานาวังคะเมยะนับปฏิกังขาตังเขอนาคตังผู้คนไม่คนประเมินถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่คนผู้หวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะปฏีตังปะฏีนันตัง อัะปนนันจะอนนะอาคตังสิ่งใดลุวงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนัตตไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมัาาง ตัทธาปต่าผูปัสสติอสังกิรังอสังกุปังตังวิธานมะมุพัดุหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปฏิปันนั้ไม่งอนแน่นไม่คอนแคลนในทำนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทำนั้นหนึ่งให้ผุกพวงเธออเชวะกิจจะมาตัปังโคชัญญามรณังสุเวพึงทำเพา่มเพียรจในวันนี้แหละใครเล่าจะดูคำตายในวันพรุ่งนาธิโนสังฆะรันเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะว่าความขัดเพี้ยนของมัจจุนาที่มีเศนาใหญ่นั้นเจะไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมะตังงงทตตตตตัััเวปิิกรโสนโตตอิิกเมุน ผี้มีผู้สมด,ดุลต้องยกคนที่มีปกติผู้ย่ำแย่กับคนที่มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียยรข้ามถ้าตอม,มาและการคืนนั้นแล้วว่าผู้มีรลาจินจุ่เจริญด้วยประการชนิแลบทเสวดที่18พินหาปัจเจเวคณะปาฐนโมชลาทังโมไมติ ชลังอณติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมิหิพยาธิอนัตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาลาธรรมโมมิหิมาลังอนัตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเปหิเมปิเยหิมนามนาเปหินานาพะโวไมนาภะโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือเราต้องพัดผ้าจากของ รักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกลมิกกรรมทายาทากกรรมะโยนิกรรมะปัญทุกรรมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผมมีกรรมเป็นเดืนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรกรมังกฤิสามิจาลยานางมา,าปะปะกังวาตัสสะทายาทากฤตสามิเราทำกรรบรรดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราต้องได้รับของกลข,ข,ข,ของกรรมนั้นสืบไปเอวังอามิยิปิมหังปจเจวจิตตะฟังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด โกศุที่เเทวตาอุโยชนะคาถาทุกกาปตาชนิดทุกหาปยาปตานิ 9, ่พยาสกกาปตาชนิดศกกาของตุตสัพเพวิปาณิโนเอตาวตาจัพิสัมปตงปุญญาสัมปทังสัพเพเิวานุโมตุสัมภสสัมปติจิติยาทารังเทตูตูสัญญาสีลังลังขันตูสัพพทาภาวนาพิรตางของตูข้าตูเทวตาคาตาสัพเพวุธาลาปตาปเจกานันจะยังพลังอรันตานันจะเตเชีลาต่ังปันามิสังกโส เบจุตท <inh aling> <ator> <m> ี่สิบเทวตาปฏิทานะคาถาขันธมัญญาปฏิทานะคาถาโยกนาเมเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถุเปฆเดปุติฆเดติเติงตาทามาถาเลยนะพวันตุปูชิตาโสติกรุเตท้าผียาละมันทะเลเทลาจัมชานะมกาณมกาจะปปิโกโวสารามิการตนะปฏิปัสการตามาเจเตสาวิฆาสศาสราสัปนักปุตตาสุติทาตุเตชลาปิชาเยปิจันทะสังภวาสังเถธาชาตาเถววาติจาริยานิกังธรรมุรังปฏิสเตสัพเปปีตุขัสารกรณตุสังขยังท้ตุจิยังสตังธรรมโอธรรมธราจุปกะลาสังโโหหตุสัังวะย จิตายะจำเหระคตุสัตธโมสัพพิิธรรมจาริโนวิติงสังปาปิเนยามาธเมอริยปเวติเตบทสดที่21สัพพะปิธทานะคาถาหังธรรมยังปิทานะคาถาโยพนามเสยุญญสิทธานิกัสสะ ยานันยานิกตานิเมเตสัญจะคัมพิโนโหตสุสัตตานันตาปามานากาเยปิยาคุณะวันตาจะมาหังมาตาปิตาพตาโยทิฏฐานิจายะทิฏฐา,า,าวาเยวัชตะเวริโนสัตตาติสันติโลกัสสินเตปุม,มาจาตัตโยนิกาปัจเจ,จตัตโตโวการาสังสารตาวกวุารอภะวิยาตังเยปฏิทานามีอันโมูัำตุเตสายามเยจิมังนภะชาน,นันติเทวาเตสังวิเวทะยุง มัยาธินานะปุญญานางอนุโนธนะเหตุนาสาเศสาตาสภา,าสาทาัทธาโขนโตอวีดาสุขะชีวิโนโเขมะปะทันจะปะโพนโต,ตเตสาสาสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ plaque. จงเป็นผู้ม,มีส่วนแหงงน่งมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแหง่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นผู้เป็นที่รักผู้มีบุญมีบรรดาและบิดาขงข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในป, 3, ปีสามเกิดในกหีหนึ่งสี่มีขันห้าเละขันหนึ่งและขันสี่ข้าพเจ้าอยู่ในคนน้อยและภพใหญ่สามเหล่าใดชักการให้สุดท่สุมข้าพเจ้า ไม่ทราบการให้สมบุญข้าพเจ้ามีขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแต่สัตว์เหล่านั้นข้อเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงยำเยือกอยู่ในสุขเสมอเถิดและจงถึงทานอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะที่ฐานอนุภาพมีความเพียรากิสำนการรมชาพระราชนาตายด้วยการศาตยาบทสมบูรณ์ก็สุบตริยละพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีก่ข้าพเจ้า ขอให,ขอให้ขอให้คนจับทุกข์พายทุวกวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอททเทวเทพเทวราทั้งหลายโปรดอำนวยทนาในการสวดสัตยานุโมหะธรรมะเหล่านี้เมื่ออำนวยทนาธนาแล้วโปรดอำนวยความให้แก่ข้าพเจ้าแล้วว่าถืมอมงคลพระกลิ่นไทยลีพิณาโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรรัตวรรเมวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จัดจะสร้างในอนาคตขอจงเตือนด้วยภาพแห่งพระปฏิรละคามมงคลในภาพคาถาต่างๆขอจงสำเร็จสรรเสริญทุกประการเทอญ คุณพระสงฆ์น้องพระประาทัา้งหลายอย่าเกินจากการสมบูรณ์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งสถึงผู้มีศีลธรร,รรมบุสมบูรณ์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปขวดทายจากราชพันธุ์ปวงพ้นจากความทุกข์ยากทุกอย่าทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคประมานทั้งหลายสมบูมรณ์พร้อมด้วยชารสารสมบัติมีวาสังบัดมีดวงตาที่ทำสำเร็จในการนิพพิจนากรรมฐานเกิดปัญญาและเจริญพุทธจิตวิปปิลชายทั้งสี่าน